อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมิเกล เมริโนกองกลางทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบแปด ปี จากเรอัลโซเซียดัดด้วยค่าตัวรวม สามสิบสาม ล้านปอนด์แบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์และโบนัสเพิ่มเติมอีก สี่จุดห้า ล้านปอนด์โดยเมริโนจะเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลเป็นระยะเวลา สี่ ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปี การย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งสำหรับเมริโนหลังจากที่เขาเคยเล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมโซเซียดัดซึ่งเขาได้กลายเป็นกำลังสำคัญ และสร้างผลงานโดดเด่นในลาลีกาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เมริโนเป็นที่รู้จักในฐานะกองกลางที่มีความสามารถในการควบคุมเกมและเชื่อมเกมรุกอย่างยอดเยี่ยมทำให้เขาเป็นเป้าหมายของหลายทีมใหญ่ในยุโรป แต่สุดท้ายเป็นอาร์เซนอลที่สามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จ การเสริมทัพครั้งนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแดนกลางของอาร์เซนอลซึ่งกำลังมุ่งหวังที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่งเพื่อลุ้นแชมป์ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง